สำบายเลยสำบายดีจ้า มื้อนี้วันสิเอาคลิปอันทำความสะอาดเฮือนมาให้เบิ่งอีกแล้วเด้อทุกคน คลิปที่แล้วหันวันไปทำความสะอาดเฮือนแม่ย่าเนาะ ไปเมี้ยนเฮือนแม่ย่าต้อนรับปีใหม่ คลิปนี้วันก็สิมาเมี้ยนเฮือนอีแม่วันแด่หลายคนอาจสิเว้าว่าเมี้ยนแต่ตอนปีใหม่นี่บ่สาววันบ่แม่นเด้อวันก็เมี้ยนตลอดหั้นแหละ แต่ว่าวันบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งเพราะแต่ก่อนวันบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้ตอนนี้วันเฮ็ดคลิปมันก็เลยจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันจ้า ตัวนี้ก็สิแม่นเฮือนวันเด้อเฮือนที่วันเกิดเฮือนที่วันอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เด้อจนเอาผัวนี่แหละ แต่ก่อนตอนวันอยู่นะวันบอกเลยวันเป็นคนที่มักเมี้ยนเฮือนแฮงๆอาทิตย์หนึ่งก็เมี้ยนเทื่อหนึ่งสองเทื่อบางเทื่อนะแต่เนื่องจากเฮาลงเฮือนแล้วเอาผัวแล้ววันก็ได้ย้ายไปอยู่เฮือนแม่ย่าเนาะแต่ว่าเฮือนแม่ย่าวันวันก็บ่ได้อยู่ตลอดตลอดเด้อทุกคนเพราะว่าไปๆมาๆเพราะว่าตอนนี้หันวันไปเปิดร้านแปลงโทรศัพท์หรือว่าไปเปิดร้านอยู่แถวบ้านตินทาดนะแถวอีกบ้านหนึ่งเนาะที่บ่แม่นบ้านวันนี่แหละอยู่บ้านวันวันก็บ่ได้อยู่คือกันเด้อเพราะว่าถ้าเฮาสร้างครอบครัวแล้วเฮาต้องได้ย้ายไปอยู่เฮือนเจ้าบ่าวเนาะหรือว่าย้ายไปอยู่เฮือนอันผัวหรือเฮือนผู้ชายนั่นเองเฮือนเฮาก็จะกลายเป็นแบบว่าเอื้อยไผเฮามาอยู่เนาะแทนเฮาเนาะทุกคนก็คือว่าแหละก็เป็นตาแบบว่าอีดูเด้เนาะผู้หญิงน่ะแบบเกิดอยู่เฮือนตัวเองอันตั้งแต่น้อยจนใหญ่บัดนี้เอาผัวแล้วต้องย้ายไปอยู่เฮือนเขาสินะจากเฮือนเขาก็เป็นเฮือนเจ้าของจากเฮือนเจ้าของก็ไปเป็นเฮือนคนอื่นเนาะมันก็สิวนเวียนกันประมาณนี้แหละทุกคนแต่สำหรับวันน่ะอันใดก็แม่นเฮือนวันคือกันหมดเพราะว่าวันทันวันก็มาเมียนเฮือนเนาะเมียนทางใดแบบเมียนทางพ่อแม่แด่เมียนทางพ่อปู่แม่ย่าแด่เนาะวันบ่ติบ่เตียนบ่ว่าจะเป็นเฮือนทางใดเนาะวันเป็นคนมักเมียนอยู่แล้วที่จริงเฮือนวันน่ะมีลูกนำกันทั้งหมดหกคนเลยทุกคนเจ็ดกับหลานวันที่ก็มาอยู่นำตั้งแต่น้อยเนาะแต่ว่าสร้างครอบครัวหมดแล้วเราต่างคนต่างมีภาระหน้าที่แล้วก็ต่างไปเปิดร้านอยู่บ่อนอื่นบ่อนไกลบางคนก็อยู่เกตไกลหั้นแหละแต่ว่าเขาเจ้าก็มาหาพ่อแม่วันทุกมื้อทุกมื้อหั้นแหละแต่ว่าแบบว่าบ่ได้อยู่ละเฮือนหลังเดียวกับพ่อแม่พ่อแม่อยู่นำกันสองคนเด้อเนื่องจากว่าคนใดก็ต้องเฮ็ดเวียกซอกเงินหาเงินเนาะทุกคนสิมาอยู่บ่อนเดียวกันบ่อนแบบว่าบ่ได้หาเงินบ่ได้หาคำเฮาก็สิบ่มีอยู่บ่มีกินหั้นนะแต่ว่าแต่ละคนก็เที่ยวมาหาพ่อแม่วันทุกมื้อทุกมื้อหั้นแหละซื้อของกบของกินบางเทื่อก็มากินนำเพิ่นอยู่เฮือนนี่เว้าไปเว้ามาก็ฮอดขั้นตอนเมี้ยนเฮือนแล้วเด้อทุกคนวันจะจัดการแบบว่าเก็บเครื่องเก็บของอันใดเป็นเครื่องที่มันกองมาอยู่มายะมันก็จะเก็บเมี้ยนใส่ไว้ในห้องหมดเพราะว่าห้องนั้นจะบ่มีคนนอนเด้อทุกคนเก็บสาดเมี้ยนสาดไว้เป็นจุดเป็นบ่อนเป็นที่เป็นแหล่งของมันเนาะหลังจากนั้นมันก็ใช้ยุกกวาดหันกวาด กวาดขี้เหยื่อกวาดขี้ฝุ่นกวาดอีหยังออกไปแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็จิถูเนาะทุกคน ถูเซ็ตถูถูนี่มันก็จิถูแบบว่าคือเก่าเนาะถูสองเทื่อสองเทื่อเมียนลุ่มแล้วแล้วแล้วก็มันก็เมียนหน้าโทรทัศน์หลังจากเมียนเอาเครื่องเอาของมาอยู่มายะออกแล้วมันก็จะเซ็ตตู้โทรทัศน์หรือว่าทีวีนั่นเองเนาะแต่ละคนอาจจะห้องบ่คือกันนะทุกคนเนาะถูทางในเฮือนทางนอกเฮือนทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่เฮือนเทิงหั้นน่ะแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็จิมาทำความสะอาดเฮือนครัวบัดนี้นะเฮือนครัวก็เป็นมายุมายะเนื่องจากแม่วันน่ะตื่นเช้ามาก็ไปแต่สวนตื่นเช้ามาก็ไปแต่นาทุกคน เลยบ่ค่อยจะได้อยู่เฮือนเนาะบอกเลยว่าเฮือนก็รกแฮงๆบ่แม่นว่าบ่ค่อยอยู่ดอกทุกคนเรามาแต่ตอนนอนหั้นแหละแล้วก็แทบจะบ่ได้กินข้าวอยู่เฮือนเลยก็ว่าได้เพราะว่าพอวันหันนอนสวนนอนนาเนาะเฝ้างัวเฝ้าควายเนาะก็เลยจำเป็นจะต้องนอนพุ่นเนาะอีแม่วันก็ตื่นเช้ามานึ่งข้าวแล้วก็ไปเตงกินไปกินข้าวนำพ่อวันอยู่พุ่นเนาะก็คือว่าแหละคนเฒ่านะห่วงสัตว์สาวาสิ่งห่วงสิ่งของห่วงสวนห่วงหยังเนาะก็ต้องไปอยู่ไปกินอยู่พุ่นหั้นแหละเป็นธรรมดาแล้วก็เขาเจ้ามักแบบอยู่แบบธรรมชาติแต่ทุกคนอยู่นี่แบบว่ามันจะอึดอัดค่อนข้างร้อนหน่อยนึงเพราะว่าเฮือนวันหรือว่าบ้านวันมันจะอยู่แบบติดๆกันหั้นนะมื้อนี้ในระหว่างที่วันทำความสะอาดเฮือนครัวอยู่นั่นก็มีหลานน้อยมาลิ้นนำเนาะหลานน้อยก็ ມາຢອງວ່າໄດ້ຂາຕັ້ງກ້ອງຢູ່ໃສ ເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ຂາຕັ້ງກ້ອງ ແລ້ວກໍໝູນຂາຕັ້ງກ້ອງໄປຕາມວັນ ຍ່າງໄປທາງໃດເພິ່ນກໍໝູນນຳ ແລ້ວເພິ່ນກໍບອກວ່າຈະຊ່ວຍຕັກຂີ້ເຫຍື້ອນຳນະ ທັງໆທີ່ຕັກກໍບໍ່ເປັນນັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນບອກວ່າມັກກ້ອງນີ້ແຮງ ເອີ ມັກຂາຕັ້ງກ້ອງວັນແຮງ ບອກວ່າຊື້ມາຝາກແດ່ເດີ້ເພິ່ນ. ວັນວ່າໂອເຄໂອເຄ ດຽວຮອບໜ້າໄປຫີນແລ້ວຊິຊື້ໃຫ້ເດີ້. ເພິ່ນນະມັກ ແລ້ວເພິ່ນກໍຊົມ ເພິ່ນກໍຢອງແຮງ ແລ້ວອີກຢ່າງກໍໝູນແບບວ່າໝູນກ້ອງວັນນະຕາມວັນໄປທຸກທີ່ເລີຍ ວັນຍ່າງໄປທາງໃດເພິ່ນກໍໝູນ ແບບວ່າຮູ້ຄວາມຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຜູ້ນີ້ນະ ວັນມາເທື່ອໃດນະ ມັນວັນນະຮັກແຮງໆ ວ່າມັກແບບວ່າມັນໜ້າເອັນດູນະ ເປັນເດັກນ້ອຍໄຮ້ດຽງສາທີ່ແບບວ່າເວົ້າແມ່ນຫຍັງກໍຄືຜູ້ໃຫຍ່ຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ມາເຮືອນຄົວກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ເຊັດຖູເຕົາກອກເຕົາແກັສ ກວາດເຮືອນທຳມະດາເນາະ ເພາະວ່າຮ້ານວັນກໍຫາມ້ຽນໄປແລ້ວ ແມ່ວັນກໍໄດ້ມ້ຽນແຕ່ໜ້ອຍດຽວເນາະ ເຊັດໜ້າໂຕະ ເຊັດໂຕະຫີນ ເຊັດອະໄລທຳໄມແລ້ວແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເລີຍ. ຄລິບມ້ຽນເຮືອນກໍໝົດພຽງເທົ່ານີ້ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມວັນແດ່ເດີ້.